Kiama <laughs> เป็นเป็นความงามของธรรมชาติ ของภูมิประเทศออสเตรเลียอีหลีด้วยค่ะพี่น้อง งามไหมคะงามสุมอง ก็วัน จะทำคลิป ยาวสักหน่อย สามถึงสี่นาที ให้ ให้ได้ชมความงามกันอย่าง เต็มอิ่มเลยนะคะ ช่วงนี้น้ำลง ถ้าน้ำขึ้นก็ขึ้นสูงอยู่นะคะ ไม่รู้เขาเรียกหินปูนหรือหรือหรือหินอะไร แต่ว่าไม่ไม่รู้จริงๆค่ะ แต่ว่างามไหมคะ งามธรรมชาติของ ของประเทศออสเตรเลีย กำลังจะเดินขึ้นไป ชมบริเวณที่น้ำพุ่ง วันนี้เป็นวันเสาร์ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะมาก Kiama เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ไม่ไกลจากซิดนีย์ เดินทางโดยรถไฟก็สะดวก เพราะว่าสถานีรถไฟ ห่างจากจุดนี้แค่ประมาณเดินมาแค่สิบนาทีค่ะ สะดวกสะดวกมากค่ะ แล้วก็อยู่ห่างบ้าน Lunee แค่ประมาณ ประมาณยี่สิบนาที ยี่สิบกว่านาทีในการขับรถ เพราะว่าที่นี่รถไม่ติด วันนี้แดดออก ก็น้ำในมหาสมุทรก็เป็นสีฟ้าคราม สวยมาก ข้างหน้านกบินว่อนเลยนะคะ นี่มาให้ชมแล้วตัวหนึ่ง นก นกเยอะมากนะคะ นกกระทุงตัวใหญ่ๆ อยากได้ภาพนกบินสวยๆ เป็นความงามทางธรรมชาติจริงๆค่ะ มากี่ครั้งก็ ก็ไม่เบื่อค่ะ ยังรู้สึก ยังรู้สึกว้าวทุกครั้งที่มา เมื่อ เมื่อสองสามปีที่แล้ว แฟนก็จะมาออกกำลังกายที่ ที่เมือง Kiama อาทิตย์ละวัน วันละสองชั่วโมง Lunee ก็จะมาเดินออกกำลังกายบริเวณนี้เป็นประจำ เรียกว่ามาเป็นปีเลยนะคะ เพื่อนๆคะ ยังไม่เบื่อค่ะ มาทุกครั้งก็มาถึงก็แบบ เฮ็ดทำให้เรารู้สึกสดชื่นเบิกบานไหม เป็น เป็นอารมณ์เบิกบาน เป็นสดชื่น เป็นดีๆไหมคะ อธิบายไม่ถูก เขาเข้าใจเลยว่าทำไมคนพื้นที่ของเขาถึงถึงมานั่งตามตามม้านั่ง เนี่ยเขาจะมีม้านั่งให้นั่ง จัดให้นั่งแบบว่าอยู่ริมอยู่ริมทะเล ที่ใดก็ตามที่เป็นที่เป็นจุดชมวิว ที่เขาจะทำทางเดินให้ ให้สามารถเดินออกกำลังกายหรือหรือถีบจักรยานคนที่นี่นิยมเดินออกกำลังกายแล้วก็ถีบจักรยานค่ะ เขาก็จะทำม้านั่ง อ่าเป็นระยะระยะ ให้นั่งพักผ่อน แล้ว แดดก็ไม่ร้อนมากอุณหภูมิไม่สูงมากคนก็เดินทั้งวัน ออกกำลังกายทั้งวันหรือนั่งพักผ่อน เป็นเป็นเป็นช่วงผ่อนคลายเป็นเวลาผ่อนคลาย มองดูแล้วก็ก็มีความสุขนะคะเพื่อนๆค่ะ Kiama คลิปนี้ก็ พาชมความงามทางภูมิประเทศของออสเตรเลียเมือง Kiama อยู่ห่างจากซิดนีย์ไม่มากนะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ